ชาดกห้าร้อยชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ กุททาลชาดก ชาดกว่าด้วย ความชนะที่ดี ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานั้น เปรียบดังบัวบานขึ้นกลางชมพูทวีป ย่อมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเหล่าศาสนิกชน ซึ่งขาดผู้ชี้แนะนำทาง ในมหานครสาวัตถีของโกศลรัฐนั้น นอกจากสาวกสาวิกาจะหลั่งไหลเข้ามายังพระเชตวันไม่ขาดสายแล้ว พุทธธรรมยังเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลอื่นๆ ที่แม้ยังไม่ได้ฝังศรัทธากับศาสนาของพระพุทธเจ้า ก็พลอยได้รับความสุขอยู่เสมอเช่นกัน ดังมานพชาวสาวัตถีนาม จิตหัตถะ ก็เป็นผู้หนึ่งที่รู้สึกชื่นชอบพระศาสนาของสมเด็จพระพุทธศาสดาโดยในอื่น มิได้สดับคำสอนโดยนิสัย จิตหัตถะเป็นชาวกสิกรรม เมื่อว่างจากการเพาะปลูกก็มักแวะเวียนเข้ามายังเขตสังฆาวาสเสมอ วันหนึ่งมานพหนุ่มผู้นี้เกิดติดใจในอาหารที่พระเถระท่านหนึ่งแบ่งให้กิน จึงเกิดความคิดจะบวชขึ้นเพราะกิเลสนี้ เมื่อคิดได้ดังนั้น มานพผู้หลงรสอาหารของพระ ก็ปวารณาเข้าบวชในพระเชตวันอาราม ครั้นผ่านขั้นตอนนี้แล้ว ก็ได้บวชเป็นภิกษุในสำนักพระสารีบุตร สมปรารถนา ที่ใจต้องการจะได้ทานอาหารอร่อยๆทุกวัน พระจิตหัตถะเป็นภิกษุอยู่ได้สักสิบห้าวัน พอคุ้นเคยมีความสุขกับอาหารดีๆ ที่มีผู้มาถวาย ก็เริ่มอึดอัดต่อกฎระเบียบ จึงลาสึกออกไป ครั้นคิดถึงอาหารถูกปาก ก็มาขอบวชใหม่อีก เขากระทำอยู่เช่นนี้ถึงหกครั้ง จนจำพระอภิธรรมได้ขึ้นใจ การบวชครั้งสุดท้ายของพระจิตหัตถะ คือครั้งที่เจ็ด ดังนั้นจึงกลายเป็นผู้ทรงพระอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ กุศลกรรมนี้ทำให้ท่านดื่มด่ำในธรรมรส ไม่ดิ้นรนจะลาสิกขาบทอีก ทั้งยังบำเพ็ญตนอนุเคราะห์ภิกษุใหม่ด้วยการบอกธรรมให้ นานวันท่านยิ่งเจริญวิปัสสนา ดำเนินจิตเข้าอรหัตผล โดยผลความดีนั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อยกข้ออนุเคราะห์การบอกธรรมขึ้นสนทนาในธรรมสภา ก็มักมีสรรเสริญพระจิตหัตถะและติฉินท่านไปพร้อมกัน เหตุเพราะมีนิสัยปุถุชน ขนาดครองผ้ากาสาวพัสตร์ถึงหกครั้งนั่นเอง บัณฑิตทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน เพียงจอบขุดดินเล่มเดียว ก็เคยทำให้สละเพศบรรพชิตได้ถึงหกครั้งมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่า กุททาลชาดกขึ้นดังนี้ ในกาลอดีตโน้น ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตยังคงขับคชาธาร ออกรบขยายอาณาเขตของพาราณสี ครั้งหนึ่งเมื่อมีชัยชนะกลับมา ก็ปรารถนาจะลงสรงน้ำสระเกล้าในคงคามหานทีดังเช่นทุกคราว มีชายผู้หนึ่งตะโกน เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เมื่อไปถึงแม่น้ำ พระองค์ก็ทรงสนพระทัยชายผู้ที่ยืนตะโกนก้องอยู่ริมพระแม่คงคา พระเจ้าพรหมทัตตรัสว่า ชายผู้นั้นร้องตะโกนอะไรกัน เขาชนะอะไรกัน ทหารนำตัวชายผู้นั้นมาพบกับเราหน่อยสิ ครั้นเมื่อพระองค์ทรงสะเศียรเกล้าเป็นมงคลดีแล้ว ก็ตรัสถามมานพหนุ่มผู้นั้น เราเพิ่งชนะสงครามปัจจันตชนบทมา ส่วนท่านล่ะ ชนะอะไรมา มหาราช ถึงท่านจะชนะมาทั้งสิบ แต่หายังต้องการครองเป็นของตนอยู่เช่นนี้ ก็ยังหาได้ชนะเด็ดขาดไม่ ชนะเด็ดขาดเป็นของเราแล้ว ปัจจามิตรใดๆ เราปราบราบคาบสิ้นแล้ว ยังมีสงครามที่ไหนให้เรารบอีกเล่า นี่ยังไม่ใช่ชัยชนะโดยเด็ดขาด การได้ชัยชนะเพียงครั้งเดียว ไม่กลับมาพ่ายแพ้อีกต่างหากล่ะ คือชนะเด็ดขาด พระองค์ต้องทรงเอาชนะกิเลสภายในตนให้ได้เพียงครั้งเดียว ก็จะไม่ทรงพ่ายแพ้อีกตลอดกาล มานพในอาภรณ์นักบวชนั้น แสดงพระสูตรสาธกว่า ผู้ชนะหมู่มนุษย์ในสงคราม ถึงล้านคน ยังสู้ผู้ที่ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้ ผู้ชนะดังนี้จึงถือเป็นจอมทัพอย่างแท้จริง ราชาพรหมทัตสดับธรรมมีเหตุผลเช่นนี้ ก็มีพระทัยน้อมให้ทรงละกิเลส ปรารถนาจะรู้ที่มาแห่งชัยชนะกิเลสของมานพผู้นี้ มานพผู้ถวายเทศนาก็เล่าขานว่า มหาราชผู้เจริญ ข้าพเจ้านามว่ากุททาละ เกิดและเลี้ยงชีพด้วยอาชีพกสิกรรม อาศัยจอบที่ตกทอดมาแต่ปู่ทวด พลิกพื้นแผ่นดินเพาะปลูกอยู่ในชนบท ปลูกน้ำเต้าฟักแฟงใดๆ ก็ล้วนบันดาลขึ้นจากแรงและจอบเล่มนี้ ข้าพระองค์จึงบำรุงดูแลทั้งใบจอบด้ามจอบอย่างรักใคร่หวงแหน เหตุเพราะเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวที่มี แต่เมื่อผ่านหลายฤดูกาลนานเข้า เกิดเบื่อหน่ายชีวิตคฤหัสถ์คิดออกบวชเป็นฤาษี ข้าพระองค์จึงเช็ดถูจอบอย่างดี นำมันห่อผ้าจนหนาแน่น แล้วนำไปฝังไว้ในที่มิดชิด เพราะยังรักอาลัยอยู่มาก จากนั้นก็ออกเสาะหาเครื่องนุ่งห่มใหม่ ถือเพศบรรพชิต เป็นพระฤาษี ออกมุ่งสู่หิมวันตประเทศ แสวงวิโมกขธรรม ข้าพระองค์บวชเป็นฤาษี อยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ ก็คิดถึงจอบเล่มนี้ เพราะเป็นสมบัติคู่กายคู่ชีวิตกันมานาน จึงออกจากเพศฤาษีกลับมายังสวนผัก ขุดเอาจอบมาเช็ดถูทำกสิกรรมกันต่อ ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์เมื่อเบื่อชีวิตปุถุชน ก็เอาจอบฝังดินไปเป็นฤาษี ครั้นเบื่อหน่ายเพศบรรพชิตก็สึก เป็นเช่นนี้มาหกครั้งแล้ว สุดท้ายข้าพระองค์ได้นำตัวตั้งของกิเลส คือจอบคู่ชีวิตเล่มนี้ ขว้างทิ้งลงแม่น้ำ ข้าพระองค์หันหลังเขวี้ยงมันไป เพื่อจะได้ไม่พบเห็นจุดที่มันจมอยู่อีกต่อไป และข้าพระองค์ก็ตัดขาดกิเลสกับมันแต่บัดนั้น เมื่อเหวี่ยงกิเลสจมหาย จิตใจก็เบิกบานในชัยชนะที่ไม่อาจตกอยู่ในอำนาจรักใคร่อยากได้มันอีก มหาราช ที่มาแห่งคำว่าเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว มีดังนี้ และตัวเราก็จักเป็นฤาษีในป่าหิมพานต์ไม่กลับมาเป็นทุกข์อีก พระเจ้าพรหมทัตสดับแล้วทรงละกิเลสได้ด้วยอำนาจ ตทังคปาหนะ มีพระทัยอยากบรรพชา ทวยทหารก็พากันละกิเลสได้เช่นเดียวกันทั้งกองทัพ เราจะนำคนทั้งหลายตามออกบวช ครั้งนั้นพาราณสีและเมืองปริมณฑลอีกเจ็ดพระนคร ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬาร กษัตริย์ พราหมณ์ คฤหบดี ทวยทหาร พลนิกรมากมาย พากันสละสมบัติออกถือบวชติดตามพระเจ้าพรหมทัต ขบวนพระมหากษัตริย์ทรงดำเนินตามหลังกุททาลฤาษีมุ่งสู่หิมวันตประเทศ ออกสู่มหาภิเนษกรมณ์ ครั้งนั้นมหาชนหลั่งไหลสละกิเลสออกบวชในกาลนั้นเป็นระยะทางถึงสิบสองโยชน์หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรทีเดียว กุททาลฤาษีทำบริกรรมแล้วบวชให้พระราชาและเหล่าบริษัททั้งหมด เพ่งกสิณเจริญพรหมวิหารธรรม จนสังขารวัยดำเนินไปถึงจุดสิ้นสุดอย่างมีความสุข พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาชาดกนี้แล้วตรัสว่า อำนาจกิเลสปลดเปลื้องได้ยาก กระทำให้ผู้เป็นบัณฑิตกลายเป็นผู้ไม่มีความรู้ไปได้ ซึ่งจิตที่บำบัดแล้วย่อมนำสุขมาให้ด้วยประการฉะนี้ ในพุทธกาลนั้น พระพุทธองค์สืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า พระเจ้าพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอานนท์ พุทธบริษัทในครั้งนั้นกำเนิดเป็นพุทธศาสนิกชน กุททาลฤาษีเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ